พวกเขาเข้าไปในตึกเก่าเด็กชายพาพวกเขาลงบันไดไปยังห้องใต้ดินที่นั่นมีประตูโลหะขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่นี่มันคือมีนาพูดอย่างตื่นตะลึงเด็กชายพยักหน้าใช่ครับทางเข้าห้องลับเขาถอดสร้อยคอออกแล้วเสียบจี้ดาวห้าแฉกลงในช่องบนประตูทันใดนั้นเสียงกลไกก็ดังขึ้นประตูค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นอุโมงค์ยาวที่ทอดลงไปใต้ดินลึกธีร์หันไปมองมีนาและเด็กชายพร้อมนะครับทั้งสองพยักหน้าแม้จะมีความกลัวฉายชัดในดวงตางั้นไปกันเถอะธีร์พูดก่อนจะก้าวเข้าไปในอุโมงค์โดยมีมีนาและเด็กชายตามมาติดๆขณะที่พวกเขาเดินลึกลงไปเรื่อยๆเสียงประตูปิดดังขึ้นด้านหลังตัดขาดพวกเขาจากโลกภายนอกธีร์รู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะต้องฝ่าฟันไปให้ถึงที่สุดเพื่อช่วยเมืองลับแลและอาจรวมถึงโลกทั้งใบจากหายนะที่กำลังคืบคลานเข้ามาอุโมงค์ใต้ดินทอดยาวลงไปเรื่อยๆอากาศเย็นชื้นและกลิ่นอับชื้นลอยมาปะทะจมูกธีร์นำทางด้วยไฟฉายในมือส่องสว่างนำหน้าขณะที่พวกเขาเดินลึกลงไประวังนะครับธีร์เตือนขณะพวกเขาก้าวผ่านหินงอกหินย้อยที่ยื่นออกมาจากผนังและเพดาน มีนาเดินตามมาติดๆคอยประคองเด็กชายไว้เราจะไปถึงเมื่อไหร่คะ เธอถามเสียงสั่นอีกไม่ไกลแล้วครับเด็กชายตอบผมรู้สึกได้ถึงพลังงานที่แรงขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆก็ดังมาจากเบื้องหลังทำให้ทุกคนชะงักพวกเขาตามมาถึงแล้วธีร์พูดเสียงเข้มเร็วเข้าเราต้องรีบไปให้ถึงก่อนทั้งสามเร่งฝีเท้าวิ่งไปตามอุโมงค์ที่ลาดชันลงเรื่อยๆเสียงฝีเท้าและเสียงคำรามดังใกล้เข้ามาทุกทีตรงนั้น เด็กชายร้องขึ้นชี้ไปยังประตูหินขนาดมหึมาที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ธีร์วิ่งเข้าไปที่ประตูพยายามผลักมันเปิดแต่มันไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยทำยังไงล่ะทีนี้มีนาถามอย่างร้อนรนเด็กชายก้าวเข้ามาให้ผมลองครับเขาวางมือลงบนประตูหินแล้วพึมพำบางอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่องทันใดนั้นรอยสลักบนประตูก็เรืองแสงขึ้นมาก่อนที่มันจะค่อยๆเลื่อนนอเปิดออกเร็วเข้า ธีร์ตะโกนดันทุกคนให้เข้าไปในห้องพวกเขาวิ่งเข้าไปในห้องโถงขนาดใหญ่ตรงกลางห้องมีแท่นหินโบราณตั้งตระหง่านอยู่รอบๆแท่นหินมีคริสตัลหลากสีลอยอยู่กลางอากาศส่องแสงระยิบระยับนั่นมันมีนาพูดอย่างตื่นตะลึง ใช่ครับเด็กชายตอบศูนย์กลางพลังงานของเมืองลับแลธีร์หันไปมองประตูที่กำลังปิดลงเราต้องรีบบอกมาเร็ว เราต้องทำยังไงเด็กชายชี้ไปที่แท่นหินเราต้องฟื้นฟูพลังงานของมัน ใช้จี้ดาวห้าแฉกวางลงบนแท่นแล้วพวกเราสามคนต้องจับมือกันล้อมรอบทั้งสามรีบทำตามที่เด็กชายบอกวางจี้ลงบนแท่นหินแล้วจับมือกันล้อมรอบตอนนี้ล่ะ ธีร์ถามนึกถึงแสงสว่างเด็กชายตอบนึกถึงความหวังนึกถึงพลังที่จะขับไล่ความมืดทั้งสามหลับตาจิตใจจดจ่ออยู่กับภาพของแสงสว่างและความหวัง ทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกถึงพลังงานมหาศาลที่พุ่งขึ้นมาจากใต้เท้าไหลผ่านร่างกายและพุ่งขึ้นสู่เพดานเสียงคำรามดังสนั่นมาจากด้านนอกตามด้วยเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดธีร์ลืมตาขึ้นเห็นลำแสงสีทองพุ่งออกไปจากแท่นหินทะลุผ่านเพดานขึ้นไปมันกำลังเกิดผล มีนาร้องอย่างตื่นเต้นแสงสว่างแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆกลืนกินความมืดที่เคยครอบคลุมเมืองเสียงกรีดร้องค่อยๆเบาลงจนในที่สุดก็เงียบหายไปเมื่อแสงสว่างจางลงทั้งสามก็พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางห้องโถงโดยมีคริสตัลรอบตัวส่องแสงระยิบระยับอย่างสดใส